การเรียนภาษาอังกฤษเรียนอย่างไรให้ถูกต้องใช่ไหมฮะในความรู้สึกครูนะ การที่เรียนภาษาอังกฤษให้ได้ถูกต้องเนี่ยต้องมีสองปัจจัย ปัจจัยแรกคือปัจจัยภายในสองคือปัจจัยภายนอก คือคนเราอ่ะมันต้องมีปัจจัยภายในถูกปะในการที่จะขับเคลื่อนตัวเองให้ตัวเองไปไกลได้นะฮะคือถ้ามีแค่ปัจจัยภายนอกอย่างเดียวครูว่ามันไม่ work ปัจจัยภายในเนี่ยคือนักเรียนคนนั้นน่ะจะต้องมีอะไรก็ตามที่ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นซอสของการเรียนภาษาอังกฤษแล้วเราชอบนะอย่างสมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ยครูก็จะรู้สึกว่าครูเนี่ยนะชอบนักร้อง แล้วครูอยากจะฟังก็สัมภาษณ์ออกครูอยากที่จะรู้ว่าเพลงที่เขาร้องเนี่ยคือเพลงอะไร เราก็เลยขับเคลื่อนเป็นแรงบันดาลใจภายในตรงเนี้ยนะแล้วภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่น่ารักคือวันช่วยเราเรียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยสมมติว่าครูสอนเรื่องนี้แล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ได้เลยทันทีเปิดคลิปฝรั่งแล้วฟังได้เลยอย่างเงี้ยฮะมันเป็นภาษาที่น่ารักแล้วครูก็รู้สึกว่าครูชอบภาษานี้นี่คือปัจจัยภายใน ส่วนปัจจัยภายนอกเนี่ยครูว่าเอ่ออาจจะต้องหาแรงเสริม อย่างเช่น ในฐานะที่เราเป็นครูเนี่ยเวลาที่ครูสอนภาษาอังกฤษเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ครูจะทำเสมอเลยคือครูจะไม่เร่งเร้าให้นักเรียนคนนั้นน่ะต้องได้ต้องเก่งต้องครูจะสร้างทัศนคติที่ดีให้เด็กคนนั้นก่อน คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเด็กคนหนึ่งอ่ะเขามีพื้นฐานอย่างไร เด็กคนนั้นเนี่ยเขามีความชอบหรือไม่ชอบอย่างไร แล้วด้วยความที่เราเป็นครูมานานเนาะสอนมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วอะเรามองเด็กเนี่ยบางทีเรามองหน้าเด็กนิดเดียวเองอะเรารู้แล้วว่าเด็กคนเนี้ยเขาต้องถูกขับเคลื่อนด้วยอะไร เขาจะชอบอะไรเขาจะไม่ชอบอะไร แล้วมันเหมือนมันปลดล็อกอะเวลาเขาชอบครูปุ๊บเนี่ยเขาจะปลดล็อกแล้วเขาจะยอมทำทุกอย่างเลยที่ครูเนี่ยตั้งใจที่จะใส่ให้เขา แล้วถ้าเกิดสมมติว่าครูใส่อะไรให้เขาไปเนี่ยเขาจะเหมือนกับน้ำที่ไม่เต็มแก้วอะแล้วเขาก็จะรอเวลาที่ครูจะมาใส่ให้ แล้วเขาก็จะเชื่อคนคนนั้นนะฮะเหมือนเวลาเราชอบใครเงี้ยนะเหมือนเวลาเรามีไอดอลที่เป็นไอดอลที่ดีอ่ะมันก็จะนำเราไปสู่ชีวิตที่ดี คนเรามันต้องมีไอดอลนะ คนเราต้องมีครูที่ชอบ แล้วครูที่ชอบเนี่ยจะพาเราไปสู่สิ่งที่ดี เทคนิคการสอนใช่ไหมเทคนิคการสอนที่ทำให้ได้คะแนนเยอะใช่ไหมฮะเออก็อย่างล่าสุดก็นักเรียนครูก็จะได้คะแนน โอเน็ต ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็นักเรียนเก่าๆที่เคยสอบมาเนี่ยคะแนน แกด เขาก็จะค่อนข้างเยอะนะฮะครูใช้เทคนิคในการครูครูใช้หลายอย่างมากๆเลยแต่อย่างแรกเลยคือ เราจะต้องนะหนึ่งเลยคือเราจะต้องสอนที่ไปที่มาของให้ให้เขาเข้าใจว่านะมันเป็นอย่างไรแล้วก็ย้ำไปย้ำมานะวันว่าเราสอนที่ไปที่มาแล้วเนี่ยเขารู้ว่าเขาเรียนเรื่องนี้ไปทำอะไรนะแล้วเขารู้ว่าเขาต้องเอาไปใช้กับอะไร แล้วเขารู้ว่าเขาสามารถเอาไปใช้ได้ทันที แล้วมันเป็นที่ไปที่มาพอเขารู้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยที่ครูชอบเรียกว่าพื้นฐานเนี่ยพอพื้นฐานเขาแน่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณจะต่อยอดอะไรให้เขามันก็ง่ายแล้วแหละ เพราะว่าเขาจะรู้แล้วว่ามันเอาไปใช้อย่างไรที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรนะแล้วพอเขารู้ที่มาที่ไปเขาเก่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาตรงนี้มาผสมกับตรงนั้นได้เนี่ยเขาจะสามารถไปต่อยอดเองได้ เวลาเขาเห็นบทความข่าวเขาจะอยากอ่าน นะฮะเวลาที่เขาเห็นว่านักร้องหรือเวลาที่เขาเห็นว่าดาราหรือเวลาเขาเห็นคลิปทาง YouTube นะที่เป็นคนนี้หุยน่าฟังจังเลยนะแล้วเขาไปต่อยอดเองได้แล้วเขาจะเกิด mindset บางอย่างที่ทำให้เขารู้ว่าภาษาอังกฤษมันใช้ได้จริงแล้ววันว่าการเรียนในห้องนะฮะกับการเรียนที่มันเป็นการเรียนแบบในชีวิตจริงอ่ะมันมาเจอกันได้อ่ะนะมันจะทำให้การเรียนตรงนั้นนะพุ่งแล้วถ้ามันเป็นแบบนี้ได้เนี่ยคะแนนอ่ะไม่ต้องกลัวเลยคะแนนยังไงมันก็เยอะอยู่แล้วเพราะว่าเราเรียนมาจากความเข้าใจจริงๆที่เขาบอกว่าเราต้องเรียนจากความเข้าใจจริงๆไม่ใช่ว่าสอนตามตำราไปเฉยๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยบทเรียนของครูจะเป็นบทเรียนที่สอนให้เขาเข้าใจตั้งแต่พื้นฐานแล้วรู้ว่ามันเอาไปใช้อย่างไรนะฮะ ครูสอนอย่างไรให้น้องกล้าพูดใช่ไหมอ๋อจริงๆแล้วเรื่องของกล้าพูดเนี่ยเป็นเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเนาะของ ED-ENG เนาะเพราะว่าผู้ปกครองหลายๆคนที่ไม่มั่นใจนะฮะก็จะส่งมาเรียนกับครูบ่อยเลยแล้วก็บอกว่าอ๋อเรียนกับครูบอลแล้วน้องกล้าพูดมากขึ้นค่ะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะหนึ่งอย่างเลยคือทัศนคติของครูเป็นสิ่งสำคัญมากครูเป็นเหมือนศูนย์กลางของห้องนักเรียนในวันนั้นจะมีอิทธิพลอย่างไรนะฮะนักเรียนในวันนั้นจะรู้สึกอย่างไรอารมณ์บวกหรืออารมณ์ลบขึ้นอยู่กับครูเด็กๆของครูหลายๆคนจะชอบถามครูว่าครูบอลทำไมเวลาหนูเห็นครูทีไรนะครูแบบว่าดูแบบ ดูแบบเป็นคน alert แล้วร่าเริงตลอดเวลานะครูบอกถ้าครูไม่ alert อะคลาสมันก็แห้งเหี่ยวถูกป่ะนะพอครู alert ตลอดเวลาปุ๊บแล้วครูมีทัศนคติกับเด็กที่ดีนะครูไม่เคยไปว่าเด็กครูไม่เคยไปบอกว่าเธอมันทำไม่ได้เธอมันแย่เรารู้ว่าเด็กแต่ละคนมีขีดจำกัดอย่างไรแล้ววันว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาเนี่ยปลดล็อกขีดจำกัดเขาได้ครูรู้ว่าขีดจำกัดเขาอยู่ตรงนี้ถ้าเราไปเบรกเขาเนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะกลายเป็นเด็กที่ไม่ชอบภาษาอังกฤษนะฮะดังนั้นเนี่ยครูใช้วิธีการที่ว่าค่อยๆดูว่าเขาเนี่ยมีศักยภาพตรงไหนค่อยๆดูว่าเขามีปัญหาตรงไหนโดยที่ยังไม่ judge เขาว่าเขาเป็นแบบไหนนะฮะแล้วพอเอ่อการเรียนที่มันเรียนไปได้แบบนี้นะมันจะทำให้เด็กเกิดทัศนคติที่ดีกับตัวเองก่อนอย่างแรกเลยนะเกิดทัศนคติคติที่ดีต่อตัวเองก่อนนะฮะแล้วก็เกิดทัศนคติที่ดีต่อคนอื่นด้วยแล้วก็เกิดทัศนคติที่ดีกับครูด้วยแล้วพอเด็กเกิดทัศนคติที่ดีตรงนั้นเนี่ย จิตใจมันก็มาแล้วมันก็กล้าพูดไปเองจากการที่ผสมคำได้สองสามคำแล้วเออผิดก็ไม่ไม่เป็นไรผิดแล้วเพื่อนข้างๆก็คอยช่วยสอนผิดแล้วครูก็ไม่ได้ว่าอะไรเออผิดไม่เห็นเป็นไรเลยพอเขาได้รู้แบบนี้ปุ๊บอะเขาก็กล้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่เรียนกับครูเนี่ยจะพูดผิดพูดถูกครูไม่ว่าเลยแต่พอสุดท้ายแล้วครูจะมาสรุปบทเรียนให้เขารู้ว่านะการพูดที่ผิดเป็นอย่างไรการพูดที่ถูกเป็นอย่างไรแล้วเขาจะได้เรียนไปเรื่อยๆ from time to time ก็คือแบบไปเรื่อยๆต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะฮะแล้วสุดท้ายเขาจะกลายเป็นเด็กที่กล้าพูดและภาษาอังกฤษครูบอกเลยว่าต้องใช้เวลาภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่จะต้องหยอดกระปุก นะฮะไม่ใช่วิชาที่แบบว่าโอ้โหคุณมาติวเอาโค้งสุดท้ายสามเดือนสุดท้ายก่อนสอบแบบเนี้ยนะก็มีผู้ปกครองหลายคนมาบอกครูว่าครูขาติวสามเดือนสุดท้ายก่อนสอบให้ลูกหน่อยค่ะนะเผื่อลูกจะได้คะแนนดีขึ้นครูบอกว่านะส่วนมากแล้วว่าครูจะบอกว่าไม่น่าฮะไม่น่าเลยนะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามามาแบบโค้งสุดท้ายแบบเนี้ยครูจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะ เคล็ดลับใช่ไหมเคล็ดลับในการบอกนักเรียนใช่ไหมหนึ่งอย่างที่ครูจะบอกคือเมื่อกี้นี้เลยนะภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่เราต้องหยอดกระปุก เก็บเล็กผสมน้อยเดินไปปุ๊บเห็นป้ายมอง notice จำ memory ลงในหัวนะสร้าง flashcard หรือทำอะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันอยู่รอบตัวเราตลอดเวลานะพอเราสร้างสภาพแวดล้อมภายนอกแบบนี้ได้นะฮะเราสร้างใจเราได้ว่าภาษาอังกฤษเอาไปทำอะไรนะเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆแล้วมันเหมือนเป็น skill อ่ะเป็นวิชาเนี้ยนะวิชาเนี้ยภาษาอังกฤษมันเป็นวิชาที่เป็น skill เนาะมันเป็นวิชาที่ว่าบางทีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเด็กทำได้ดีกว่าผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ทำได้ดีกว่าเด็กบางครั้งเด็กทำได้ดีกว่าผู้ใหญ่ก็มีผู้ใหญ่ทำได้ดีกว่าเด็กก็มีเพราะมันเป็นวิชาที่เป็นวิชา skill วิชา skill แปลว่ายิ่งคุณฝึกก็ยิ่งเก่งนะฮะครูเคยสอนเด็กป สาม คนหนึ่งนะน้องเก่งมากน้องเก่งถึงขนาดที่ว่าครูจะต้องย้ายไปอยู่ร่วมกับเด็กมัธยมไปเรียนกับน้องมัธยมไปเรียนกับเด็กมัธยมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเก็บเล็กผสมน้อยมาตั้งแต่เด็กๆเลยเก็บมาเรื่อยๆค่ะสงสัยแล้วก็ออกใฝ่รู้มาเรื่อยๆจนกระทั่งเขากลายเป็นเด็กที่เก่งมากอะแล้วหัวไวมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในยิ่งเก็บเล็กผสมน้อยตั้งแต่เด็กเท่าไหร่ยิ่งมีโอกาสแต่ก็ไม่ใช่ว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วจะเรียนไม่ได้นะฮะครูเนี่ยสอนเด็กที่เป็นออสอนคนที่เป็นคนโตมาค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันนะแล้วก็สอนชาวต่างชาติมาเยอะเลยเหมือนกันนะสอนชาวต่างชาติให้พูดภาษาไทยสอนคนไทยให้พูดภาษาอังกฤษสลับไปสลับมาแบบนี้แล้วสิ่งที่ครูพบก็คือว่าขอแค่ฝึกเท่านั้นเองอย่างมันมีงานวิจัยทางด้านสมองเยอะแยะมากเลยเนาะว่าสมองของเราอ่ะมันทำงานแบบ มันทำงานแบบนะเอ่อไม่มีอายุอ่ะไม่มีข้อจำกัดทางด้านอายุมันจะโตไปเรื่อยๆนะที่เขาบอกว่าสมัยก่อนที่เขาชอบบอกว่าคนยิ่งโตอายุสมองยิ่งไม่ดีเพราะจริงๆแล้วเวลาเขาไปเก็บตัวอย่างงานวิจัยเนี่ยงานวิจัยเก่าๆเนี่ยเขามักจะไปเก็บคนที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยรวมอยู่ในงานวิจัยด้วยเขาก็เลยเชื่อแบบนั้นณปัจจุบันเนี่ยครูว่าคนน่ะน่าจะเปลี่ยนทัศนคติไปเยอะแล้วแหละว่าเขารู้แล้วแหละว่าคนที่อายุเยอะๆเนี่ยก็สามารถที่จะมีสมองดีและความจำดีได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเนาะเก่งภาษาอังกฤษได้แล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยสร้างทัศนคติภายในแล้วก็สร้าง environment ภายนอกให้มันเข้าให้มันสอดรับกับภาษาอังกฤษอย่าไปกลัวและอย่าคิดว่าภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่ต้องจัดสรรเวลาเรียนจริงๆมันสามารถเรียนได้ตลอดเวลานะแล้วก็เคล็ดลับสำคัญคือถ้าอยากพูดให้เก่งแล้วไม่มีคนพูดด้วยคือ talk to yourself คุยกับตัวเองหน้ากระจกเลยนะแล้วการคุยกับตัวเองให้ได้ผลเนี่ยคุณต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของ grammar ไวยากรณ์แล้วก็คำศัพท์แล้วก็การออกเสียงนะพอเราเรียนเรื่องนี้มาปุ๊บเราจะสามารถสร้างประโยคที่ผิดหรือที่ถูกในตัวเองได้แล้วจะสามารถเราจะเป็นครูของตัวเองที่สามารถเช็คได้ฮะว่าประโยคเนี้ยถูกต้องหรือผิดเนาะอันนี้เป็นเคล็ดลับที่ครูอยากจะฝากไว้นิดหนึ่งนะฮะ คอร์ส basic กับคอร์ส grammar คนถามมาเยอะมากนะว่าแตกต่างกันอย่างไรใช่ไหมอย่างที่ครูบอกก็คือว่าคอร์ส basic ที่ครูสอนอยู่นะฮะ EdEng เรามีคอร์สหลักๆ เรามีหลายคอร์สแหละแต่คอร์สหลักๆนะที่เป็นไฮไลท์ของเราเลยคือมีทั้งหมด สอง คอร์สคือ basic กับ grammar basic เนี่ยสร้างความเข้าใจระดับพื้นฐาน ความเข้าใจระดับพื้นฐานเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเราเข้าใจว่าอ้าวภาษาอังกฤษนะมีหัวข้อ สิบ หัวข้อ แต่ละหัวข้อมีเนื้อเรื่องแบบนี้ไม่ใช่ฮะนะเราเข้าใจเลยว่าเรื่องนี้เรียนมาทำไม แล้วเอาไปใช้อะไร มีอะไรละเอียดอะไรบ้าง นะเรื่องที่ สอง เรียนทำไม เอาไปใช้อะไร มีประโยชน์อะไรบ้าง และเราสามารถจะเอาเนื้อเรื่องทั้งหมด หนึ่ง มาลิงก์กับ สอง สอง มาลิงก์กับ สาม หนึ่ง ลิงก์สอง ลิงก์สาม ลิงก์สี่ ลิงก์ห้า สลับกันไปสลับกันมาเรื่อยๆได้แบบนี้ครูเรียกว่าพื้นฐาน ซึ่ง basic เราจะปูพื้นฐานแบบนี้ทำให้รู้ที่ไปที่มาของภาษาว่ามันไปอย่างไร และให้รู้ว่าเวลาเอาไปใช้จริงๆเวลาที่มันเป็น whole sentence ที่เราต้องการจะเอาไปพูด ที่จะเอาไปเขียน ที่จะเอาไปอ่าน มันเชื่อมโยงกันอย่างไร มันมีมิติอย่างไร นี่คือ basic ส่วน grammar เนี่ยสำหรับน้องที่มองเห็นความเชื่อมโยงเรียบร้อยแล้วนะฮะ พอจะสร้างประโยคได้นะออกเก่งแล้วตาม tense ได้แล้วต้องการรู้รายละเอียดเชิงลึกเข้าไปอีกนะฮะ อันเนี้ยคือ grammar ข้อบังคับมีอะไรบ้าง ข้อจำกัดมีอะไรบ้าง เรื่องนี้อันนี้คืออะไรนะดังนั้นคนที่เรียน grammar จะมีความเป็นเลิศทางไวยากรณ์ สามารถแก้ไขไวยากรณ์ให้ผู้อื่นได้ สามารถแก้ไขไวยากรณ์ให้ตัวเองได้ สามารถทำข้อสอบได้ในหลาย ๆ part ไม่ว่าจะเป็นพวก errors identification ในการหาว่าข้อสอบจุดนี้ผิดตรงไหน หรือพวก reading comprehension ต่าง ๆ ในการอ่านและวิเคราะห์ แล้วเข้าใจรายละเอียดตรงนี้มากขึ้น บ่อยครั้งที่เด็กครูเนี่ยรู้คำศัพท์นะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าประโยคนั้นเนี่ยแปลว่าอะไร เพราะว่าเขาบกพร่องทางด้านไวยากรณ์ ตรงนี้เนี่ยคอร์ส grammar จะช่วยคุณได้ แล้วก็ในการทำข้อสอบอีกหลายส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบที่เป็นตัว cloze test ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบที่วัดทางด้าน grammar ตรงๆเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะสามารถเอาไปทำได้ ดังนั้น สอง คอร์สเนี่ยค่อนข้างมี detail ที่แตกต่างกันเหมือนกัน คอร์สหนึ่งเน้นพื้นฐาน คอร์สหนึ่งลงลึกในรายละเอียด อ่าใช่ครับใช่เร็วๆนี้ครูจะมีคอร์สก็คือเป็น Master Vocab ซึ่ง Master Vocab อ่ะครูอ่ะสร้างคอร์สเองยังอยากเรียนเองเลย เพราะ Master Vocab มันเป็นคอร์สที่ช่วยให้เราจำคำศัพท์ได้ถึงประมาณพันกว่าคำถึง สองพัน คำจริงๆนะฮะด้วยการใช้เทคนิคนะหลายอย่างเข้ามาประกอบกันเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ flashcard การใช้ตารางช่วยจำการใช้เทคนิคที่เรียกว่าเป็นตัว Memo Graphic Memo Rhythm การใช้กลอนการใช้ทำนองมาช่วยในการจำคำศัพท์ และการที่นะเข้าใจถึงรากศัพท์ภาษาอังกฤษที่มาที่ไป prefixes นะ suffixes แล้วก็การเอาไปใช้ในประโยคจริงๆนะฮะดังนั้นเนี่ยคอร์ส Master Vocab เนี่ยครูจะแนะนำสำหรับเด็กที่นะต้องการความต้องการความเป็นเลิศทางด้านคำศัพท์นะฮะเพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยอย่างที่ครูบอกคือถ้าคุณเข้าใจพื้นฐานปุ๊บแล้วคุณเข้าใจ grammar คุณเข้าใจ คำศัพท์นะว่ามันใช้อย่างไรแล้วคุณเอามาผสมกัน blend ทุกอย่างเข้าด้วยกัน คือคุณจบเลยพร้อมเสิร์ฟแล้วคุณเอาไปพูดได้เลยนะแล้วก็ใส่ความมั่นใจลงไปนะฮะจบทุกอย่างเลยภาษาอังกฤษนี่คือสิ่งที่ Master Vocab สามารถทำได้เนาะแล้วก็ใจครูอ่ะครูทุกคอร์สคือครูตั้งใจร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆ แล้วก็ในการที่จะทำให้เด็กๆคนหนึ่งอ่ะเนาะหรือเด็กๆทั่วๆไปอ่ะเก่งภาษาอังกฤษได้ครูอ่ะ พยายามคิดว่าทำยังไงครูถึงจะส่งมอบความรู้ตรงนี้ไปให้ได้ไกลที่สุดเนาะแล้วในในในปกติเนี่ยเวลาครูรับบรรยายเนี่ยก็คือด้วยความที่ว่ามันมาจากใจเรานี่แหละว่าเราอยากจะไปบรรยายให้เด็กๆที่เขาอยู่ที่ต่างๆ ได้รู้ว่าจริงๆภาษาอังกฤษมันมีที่มาที่ไปอย่างไร ทีนี้เวลาไปบรรยายอ่ะนะอย่างที่บอกก็คือว่ามันมากสุดก็คือวันเดียวถูกไหมฮะอยู่กับเด็กได้แค่วันเดียววันเดียวประมาณสักหกชั่วโมงแปดชั่วโมงบางทีก็สามชั่วโมงมันยังทำอะไรไม่ได้สักเท่าไหร่เลยอะแต่ว่าครูก็เลยคิดว่าทำยังไงดีก็เลยเออเริ่มเปิดเป็นออนไลน์คอร์สเพื่อให้น้องๆหรือให้เด็กๆทุกคนที่อยากเรียนภาษาอังกฤษนะฮะตั้งแต่แรกเลยหรือว่าต่อยอดไปขั้นสูงเนี่ยนะได้มีโอกาสได้เรียนแล้วก็ได้มีโอกาสรู้ว่าจริงๆแล้วภาษาอังกฤษมันสนุกนะฮะเพราะครูทำมาจากความชอบของครูแล้วก็ครูรู้สึกว่าเวลาคนเราอ่ะชอบอะไรก็ตามอย่างครูเนี่ยครูจะมีความคิดสร้างสรรค์มีลูกเล่นมีตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นในการสร้างคอร์สในการมีลูกเล่นในการทำนู่นนี่นั่นจับนู่นมาผสมตรงนี้ให้เหมาะกับบริบทของเด็กไทยมากที่สุดอย่างหนังสือเนี่ยเวลาครูหยิบมาจากเมืองนอกเนี่ย textbook จากเมืองนอกเนี่ยครูก็ไม่ได้เอามาใช้เลยทั้งก้อนครูก็เอามาย่อยนะฮะให้เหมาะกับเด็กไทยให้เหมาะกับความเป็นไทยมากที่สุดเลยว่าเออเขาควรจะต้องเรียนแบบไหนแล้วควรต้องเรียนเนื้อหาแบบไหนอะไรเงี้ยนะฮะก็ถ้าใครสนใจนะฮะก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับในคอร์สเรียนออนไลน์ของนะเอ่อ ED-ENG นะครับ Facebook Fanpage นะครับ ED-ENG นะฮะ by ครูบอลลี่นะครับสามารถเข้ามาดูได้แล้วก็สอบถามใน inbox หรือว่าสอบถามที่เอ่อ YouTube ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะฮะเนาะแล้วเจอกันในคอร์สครับขอบคุณครับสวัสดีครับ